เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่ จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นยังน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาละนะครับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้นอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ ท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับกันมาโดยตลอดหรือว่าท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ทางช่องทางวิดีโอของผมนะครับก็อย่าลืมนะครับหากชมแล้ว เมื่อเทนเมื่อท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนั้นนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับก็ สามารถที่จะเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ ทาง ช่องทาง YouTube นะครับได้ ทุกๆวันนะครับได้ทุกๆวันนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับทุกๆท่านนะครับแฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะหรือว่ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ หรือหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามเยี่ยมชมนะครับกันเป็นประจำหรือว่า ท่านใหม่ๆก็ดีนะ เมื่อชมแล้วนะครับติดปัญหาตรงไหนแล้วก็มีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าเก็บปัญหานะครับอย่าเก็บข้อสงสัย เอาไว้เพียงคนเดียวนะครับนะติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นก็ให้โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะหรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับก็โทรเข้ามาไอพิมพ์ ไลน์ เข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามาได้นะ อ่าเป็น Big One เก้าเก้า นะครับเป็นภาษาอังกฤษท่านพิมพ์คำว่า B นะ B ตัวใหญ่นะครับนะ B ตัวใหญ่แล้วก็ตามด้วย I นะ I G O N นะครับ O N E นะอ่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big One เก้าเก้า นะครับเพียงแค่นี้ก็เข้ามาติดตามรับชมนะก็คือเข้ามาพูดคุยกันได้ว่ากันง่ายนะ อ่าหรือว่าท่านไหนนะครับมีเรื่องราวนะครับที่มีเรื่องราวนะที่ท่านที่เคยใช้เกี่ยวกับเครื่องรางหรือวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ของเรานะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างไม่ว่าจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิม มีดหมอหลวงพ่อลุ่งนะครับมีดหมอหลวงพ่อกันมีดหมอหลวงพ่อกวยก็ แม้กระทั่งมีดหมอหลวงพ่อเงินนะครับวัดพระปรางเหลืองอย่างนี้เป็นต้นนะ เมื่อท่านนำไปใช้แล้วไปเจอไปเจอในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆนะ ก็สามารถที่จะมาบอกมาเล่านะครับมาแชร์นะ แชร์มาทางไลน์นะครับนะก็เพื่อที่จะมาเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนใหม่ๆนะครับสำหรับท่านที่ไม่ บางท่านก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างอะไรต่างๆวันนี้พอได้ยินเรื่องราวต่างๆนะครับสำหรับของเพื่อนๆนะครับนะที่ไปเจอไปเจอมานะอันนี้ก็ หากท่านไหนมีก็สามารถที่จะ บอกเล่ากันมาได้นะครับเข้ามาแชร์ได้นะเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านใหม่ๆนะครับหรือว่าบางท่านก็ยังไม่เคยเจอไม่เคยเจอเรื่องราวเหล่านี้นะ ก็ ขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าถ้ามีก็ ส่งเข้ามานะครับแต่ต้องแอดไลน์ผมเข้ามานะ นะครับ หรือหากท่านไหนนะครับที่มีมีดนะครับนะเชื่อมั่นว่าปินมีมีดที่ดีนะ ก็ส่งเข้ามานะครับก็คือเยี่ยมชมกันได้นะครับนะมาพูดคุยกันได้นะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะไม่ใช้เวลามากนะครับนะก็จะเริ่มต้นนะครับให้ท่านได้ดูนะ มีดที่วางไว้นะครับนะบนหน้าจอขณะนี้นะครับนะข้างบนก็จะเป็นมีด แบบพกพานะครับเป็นมีดด้ามด้ามไม้ฝักไม้ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับทั้งทั้งสองด้านนะครับส่วนฝั่งขวา ของท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็จะเป็นมีดยุคกลางนะด้านซ้ายเป็นมีดยุคต้นนะครับข้างขวาเป็นมีดยุคกลางนะ อ่าและก็ส่วนนะครับก็คือที่วางนะครับจะให้ท่านได้ชมเนี่ยก็จะเป็นมีด อ่าเขาเรียกว่าเป็นมีดยุคยุคกลางนะครับยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะก็คือแต่ว่าเป็น ช่วงต้นๆของช่างฉิมนะอันนี้ก็นะจะมาให้ท่านได้ชมนะครับ นะส่วนที่วางนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ผ้ารอยเท้านะของหลวงพ่อเดิมของเรานะครับวัดหนองโพนะ ก็หลวงพ่อท่านได้สร้างเอาไว้นะครับนะเมื่อ ในยุคสงครามโลกนะครับนะครั้งที่หนึ่งและก็ครั้งที่สองนะ เพื่อที่จะจำหน่ายจ่ายแจกนะครับนะให้กับศิษยานุศิษย์หรือว่าญาติโยมนะครับนะทั่วประเทศนะต้องบอกว่าโดยเฉพาะข้าราชการทหารตำรวจนะ ผู้ที่ออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับนะตาม สถานที่ ชายแดนนะครับนะหรือแม้กระทั่งในเขตสมัยก่อนทุกๆเขตนะครับโดยเฉพาะในเมืองเขาค้อนี่ต้องบอกว่าเป็นเมืองที่ เป็นพื้นที่สีแดงนะครับนะแผ่นดินร้อนนะแถวแถว อำเภอเขาค้อนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์แม้กระทั่งนู้นนะครับย้อยไปทาง จังหวัดเลยนะครับนะ ไปถึงนู่นเลยจังหวัด มุกดาหารไปนู่นเลยนะครับแถวแถวอำเภอนาแกนะ ส่วนจังหวัดเลยก็นี่นะครับตั้งแต่ทิวลงไปนี่นะก็แถวภูลมโลนะ อ่าก็ยาวไปเทือกตรงนั้นเลยนะสมัยก่อนผู้ก่อการร้ายค่อนข้างที่จะมากนะครับนะก็เรียนท่านตรงๆนั่นแหละครับจึงเป็นยุคที่ ผู้คนเดือดร้อนแล้วก็นะครับสิ่งที่เป็นที่พึ่งได้ดีที่สุดก็คือ วัดนะครับวัดวาอารามนี่แหละนะครับโดยเฉพาะวัดหลวงพ่อเดิมนะวัดหนองโพนะครับวัดหลวงพ่อเดิมเราเนี่ยนครสวรรค์เนี่ยเรียกว่าในยุคนั้นสมัยนั้นก็ เป็นที่รู้จักกันดีนะครับนะโดยเฉพาะในเรื่องของ พุทธคุณหรืออานุภาพนะครับของมีดเทพศาสตราหรือว่ามีดหมอของท่านนะ ก็เป็นที่นิยมกันเรียกว่ามากๆเลยทีเดียวนะครับนะเอาละครับก็วันนี้นะครับจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับมีดด้ามไม้ฝักไม้นะเฉพาะใบก็ อยู่ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับนะเฉพาะใบนะเจ็ดนิ้วรวมน้ำฝักก็สิบสี่ สิบห้านิ้วประมาณนี้นะครับมีดเล่มนี้นะ อ่านี่นะครับนะ เป็นมีดนะครับเป็นมีดเรียกว่านะครับด้ามไม้นะแต่ก็รัดด้วยหวายนะครับนะ พูดถึงหวายก็จะเป็นวัสดุที่มีทนสิทธิ์นะอยู่ในตัวนะภาษาชาวบ้านเรียกง่ายๆว่าเป็นมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะ สมัยก่อนนี่นะครับถ้าใช้หวายเสก คาถาลงไปก็สามารถที่จะขจัดพวกภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายอะไรต่างๆพวกนี้ได้นะ เป็นสิ่งที่มีทนสิทธิ์หรือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะ โอเคนะครับก่อนที่จะเข้าไปดูในส่วนของภายในเราก็มาชมรายละเอียดนะครับในส่วนของภายนอกก่อนนะ ว่า ภายนอกก็คือจะเป็นในส่วนของฝักนะครับนะที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นฝักนะครับ เป็นฝักเป็น เป็นฝักไม้นะครับเป็นฝักไม้ด้ามไม้ฝักไม้นี่นะครับที่ท่านได้เห็นที่ท่านได้ชมนะ อ่านะครับ ไม้ก็รู้สึกว่าจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับน่าจะเป็นไม้ประดู่นะ อ่าส่วนใหญ่ก็จะไม้ที่มาทำนะครับก็จะเน้นเป็นไม้ชิงชันบ้างไม้ ประดู่นะครับประดู่หิน นะ อ่าก็ส่วนใหญ่เขาจะนิยมเอามาทำกันนะครับหรือว่าถ้าเป็นยุคต้นๆเลยก็จะเน้นเป็นพวกไม้คูนไม้มะขาม นะครับ <coughs> ไม้มะค่านะอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ จะนำมาทำเป็นฝักมีดและก็ด้ามมีดนะ อ่าก็คือนี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่ก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าเก่าแค่ไหนอย่างไรนะ อ่ามีดยุคกลางก็มีอายุนะครับถ้าพูดถึงมีดยุคกลางเนี่ยอายุแปดสิบกว่าปีถึงเก้าสิบกว่าปีประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะก็ท่านสามารถที่จะบวกลบคูณหารได้นะ มีดยุคกลางนะครับของหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ได้เริ่มสร้างเอาไว้ตั้งแต่ปีสองสี่แปดอ่าสองสี่เจ็ดศูนย์มาถึงสองสี่แปดศูนย์ประมาณนี้นะ อ่าก็ลองคำนวณดูนะครับนะก็เรียกว่าเป็น อาอายุนะครับนะนั่นแหละคืออายุของมีดแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับนะแต่ผมเองจะไม่บอกว่ามีดแต่เล่มนั้นก็คือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับนะ อยากให้ท่านได้ชมด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านก่อนนะเพียงแต่ว่าชมแล้ว เมื่อชมแล้วติดตรงไหนนะครับแล้วก็มีข้อสงสัยอย่างไรก็นั่นแหละครับก็ สามารถที่จะโทรเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกได้ นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับเรียกว่าในทุกๆคำถามนั้นมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับยกเว้นคำถามเดียว และคำตอบเดียวที่จะ ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ตอบนะครับก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะ เอาละนะครับก็นะมาดูนะครับนะนี่ผมก็ดึงออกมานะครับนะที่ท่านเห็นอยู่เป็นลายน่องสิงนะครับเป็นศิลปะของช่างชิมนะ อ่ามีดเล่มนี้นะครับนะเป็น เฉพาะใบนะครับเฉพาะใบประมาณเจ็ดนิ้วนะ อ่าเจ็ดนิ้วรวมด้ามฝักก็สิบสี่ สิบห้านิ้วประมาณนี้นะครับนะอ่าประมาณนี้นะ อ่าที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นการตอกลายน่องสิงนะมีดเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับนะ อ่าด้ามไม้ฝักไม้ที่ไม่ธรรมดา นะก็ ท่านลองมาช่วยกันนะครับนะพินิจพิจารณานะครับกับมีดเล่มนี้นะผมจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้ นะต้องการให้ท่านใช้สายตาอันแหลมคมของท่านลองมาช่วยกันดูนะครับนะ อ่าผมบอกได้เพียงว่านะครับมีดแต่เล่มนั้นก็คือเป็นมีดที่สร้างในยุคไหน นะ อ่าก็คือจะเป็นมีดยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับนะ อ่าแต่ละยุคก็จะมีปีพศนะครับบอกปีพศไว้ให้นะครับไม่ได้ตีไว้ที่มีดนะ อ่าอย่างที่ผมได้เคยเรียนไปก็ถ้าเป็นมีดยุคต้นนะครับก็จะเริ่มหลวงพ่อสร้างตั้งแต่ปีสองสี่ห้าศูนย์ ไปจนถึงสองสี่เจ็ดศูนย์อันนี้ถือว่าเป็นอายุของมีดยุคต้นทั้งหมดนะครับนะลองไล่ดูนะส่วนมีดยุคกลางนั้นจากสองสี่เจ็ดศูนย์ไปถึงสองสี่แปดศูนย์นะ แล้วก็เป็นมีดยุคปลายนะครับจากสองสี่แปดศูนย์นั้นไปถึงสองสี่เก้าสี่เลยทีเดียวนะครับนะนั่นแหละครับก็ไปอลองคำนวณนะครับดูได้นะครับในเรื่องของอายุมีดแต่ละยุคแต่ละสมัยนะ อ่านะครับนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับนะเวลาเข้ามาเยี่ยมชมเนี่ยก็ท่านก็ลองมาพิจารณาดูนะตามที่มีดแต่ละยุคนะ อ่าว่าอยู่ในยุคอยู่ในสมัยที่ผมได้กล่าวไปหรือเปล่านะครับนะ อ่านี่ก็นะครับเดี๋ยวดึงนะครับเดี๋ยวผมจะดึงนะครับชักใบออกมานะก็เมื่อดึงใบออกมาเสร็จนะครับก็จะให้ท่านได้ชมในส่วนของภายในของฝักบ้างนะ ก็เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นี้ผมก็ให้ท่านได้ชมนะครับนะมาพินิจพิจารณาในส่วนของภายนอกทีนี้เราก็มาดูในส่วนของภายในบ้าง ภายนอกก็ว่าเก่านะแต่ข้างในเก่ายิ่งกว่านะครับนะเก่ายิ่งกว่าเลยนะครับนี่ก็ที่ท่านดูที่ท่านเห็นนะครับ อ่าเรียกว่าผมพยายามจะทำไงให้ท่านได้ดูนะครับนะให้ครบถ้วนทุกจุดทุกมุมนะเพราะเราไม่ต้องการที่จะมาปิดบังกันนะครับนะมีอะไรก็อยากจะ ให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้เห็นนะครับนะ ว่านี่มีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับเป็นลักษณะต้องเรียกว่าเป็นมีดควานช้างนะครับนะ โอเคผมขออนุญาตนะครับก็จะวางในส่วนของฝักเอาไว้ก่อนทีนี้เราก็มาชมในส่วนของนะ มาชมในส่วนของ ใบนะครับนะใบนะพูดถึงใบเราก็นะครับนะผมพยายามโฟกัสนะครับพยายามโฟกัสนี่นะก็ นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสันมีดนะครับนะก็จะมีความปราณีตในการที่จะ พิถีพิถันในการสร้างนะในการทำนะครับนะบนสันของมีดก็จะเป็นสันปะหมอนะครับนะที่สำคัญมีดเล่มนี้ก็จะมีความหนามากๆมีความ หนานะครับของสันเนี่ยเรียกว่าพอสมควรนะ มีดนะครับถ้าเป็นมีดขนาดใหญ่ความหนาก็อยู่ประมาณสักห้ามิลนะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นมีดขนาดเล็กก็จะลดอัตราส่วนนะครับนะลงมานะสมส่วนกับตัวของมีดนะครับไม่ว่ามีดไม่ใช่ว่ามีดเล็กๆก็สันมีดก็จะหนาอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะครับก็จะขาดความสมดุลนะ อ่าก็คือตามอัตราส่วนนะถ้ามีดใหญ่ก็สันก็จะหนานะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่เกินห้ามิลนะ อ่าก็จะไม่เกินห้ามิลนะครับนี่นะก็พยายามอยากให้ท่านได้ชมนะครับ เมื่อชมแล้วนะครับนะสำหรับท่านใหม่ๆนะชมแล้วติดตรงไหนนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถที่จะ โทรเข้ามานะครับนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะทุกๆคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียวนั่นแหละนะ ก็คือในเรื่องของเกแท้นะครับนะคำถามเดียวคำตอบเดียวนะในเรื่องของเกแท้ก็ขออนุญาตเอาไว้ในทุกคลิปทุกวิดีโอแล้วนะครับนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งก็ทุกท่านก็คงจะเขาเรียกว่า ได้รับทราบนะครับได้รับทราบตามที่ได้เรียนไปนะ ขออนุญาตไม่ตอบนะครับก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบดูเหมือนจะดีนะเมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับอันนี้ก็ ต้องเรียนนะครับนะเพื่อนๆนะครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับก็คงจะไม่ โกรธกันนะจริงๆผมอยากจะตอบทุกๆคำถามจริงๆเลยนะครับไม่อยากยกเว้นเลยนะแต่ว่าอย่างที่ได้เรียนไปนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีจริงๆอะไรที่มันเป็นข้อเสียนะครับในการทำงานก็ อย่าไปทำเลยนะครับนะอย่าไปตอบเลยว่ากันง่ายนะครับก็หวังว่าทุกๆท่านนะครับก็พอจะทราบกันแล้วล่ะนะ ก็เนื่องจากว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนั้นผมพยายามที่จะบอกกล่าวนะครับนะตอกย้ำซ้ำเติมอยู่ในเรื่องนี้อยู่นะแทบจะทุกคลิปนะหรือว่าทุกคลิปเลยก็ยังได้เลยนะครับนะ อ่าก็จะไม่ค่อยได้นะ หากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับมีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของพุทธคุณและอานุภาพนะครับนะมีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยมีแล้วจะนำไปใช้อย่างไรแบบไหนนะครับนะถ้าท่านไม่ทราบก็สามารถที่จะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้นะ อ่านะครับนะผมก็เคยบอกไปนะครับนะก็คือวิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับมีหลวงพ่อเดิมก็คือแบ่งออกเป็นสอง อ่าวิธีนะครับด้วยกันนะการใช้หนึ่งก็คือใช้เพื่อที่จะป้องกันนะ อ่าป้องป้องกันภัยนะครับนะ อ่าโดยเฉพาะในเรื่องของสิ่งลี้ลับนะครับที่เรามองไม่เห็นนะ หรือเรียกว่าภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายอะไรต่างๆพวกนี้ก็ สามารถที่จะ เขาเรียกว่าขจัดนะครับสิ่งเหล่านี้ได้นะ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยมีไว้เพื่อที่จะแก้นะครับนะก็หมายความว่าก็คนเราก็ ขึ้นต้นด้วยด้วยมีดนะครับแต่ลงท้ายด้วยหมอ หมอก็ส่วนใหญ่ก็จะช่วยเหลือคนนะ อ่านะครับตัว สุดท้ายนี่ก็คือสำคัญนะครับนะมีดหมอนะก็หมายความว่าเพื่อที่จะไปช่วยเหลือคนนะ อ่านอกจากจะมีไว้เพื่อที่จะป้องกันนะครับพกเพื่อที่จะป้องกันส่วนวิธีที่สองนั้นมีเพื่อที่จะช่วยเหลือหรือแก้นะครับไขก็หมายความว่าคนถ้า ท่านจะเห็นได้ง่ายๆนะครับแม้กระทั่งทาง <coughs> จอทีวีนะ อ่าแทบจะทุกวันนะครับนะมีคนโดนพวกวิญญาณผีเข้าอะไรต่างๆพวกนี้นะ อ่าก็ จะเห็นได้ว่านะครับนะก็จะใช้ มีดหมอนี่ไปช่วยเหลือผู้คนเรียกว่าค่อนข้างที่จะมากพอสมควรนะครับอันนี้ก็เรียนเอาไว้นะครับนะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ อ่านี่นะครับนะผมพยายามจะหมุนนะครับให้ท่านได้ดูในเรื่องอ่าทุกๆอ่าทั้งสองด้านนะครับทั้งสองด้านนะ นี่ครับคือมีดเล่มนี้นะครับนะ อ่าพูดถึงใบนะครับก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยความเก่าเต็มไปด้วยความ เป็นธรรมชาตินะครับนะ และที่สำคัญนะคือคือเต็มไปด้วยเสน่ห์นะ นี่นะครับผมพยายามที่จะซูมให้ท่านนะครับดูในช่วง เขาเรียกว่าทำคลิปนะครับนะทำคลิปนะพยายามจะซูมนี่นะครับอันนี้เป็นสันมีดนะครับเป็นสันมีดเรียกว่า เป็นสันปะหมอนะครับและก็หนามากๆเลยสำหรับมีดเล่มนี้นะนี่นะครับเป็นอย่างนี้นี่นะปลายตั้งแต่ปลายแหลมนะครับนะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆนี่ที่พยายามจะ ไล่ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับนี่ประมาณนี้นะครับนะ อ่านะครับนะอันนี้ผมพยายามซูม <coughs> พยายามซูมให้ท่านได้ <coughs> ให้ท่านได้เห็นนะครับ นะ ความ เป็นเสน่ห์นะครับความเข้มขลังของมีดเล่มนี้นะแต่ถ้าดูด้วยตาเปล่าหรือว่าเห็นของจริงนะครับมีดเล่มนี้จะสวยมากนะ อ่าสนิมจะไม่ได้เวอะหวะนะครับอันนี้ พยายามจะ <coughs> ซูมนะครับนะให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับในช่วงปลายของมีดก็เรียกว่า เป็น ผิวของเหล็กนะครับยังงดงามมากนะครับนี่นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่นี่นะ นี่แหละครับก็พยายามจะให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับ นะ นี่นะครับนะก็เรียกว่าเต็มไปด้วยความ งดงามนะครับนะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะ โอเคพอดูนะครับที่นี้พอดูใบเสร็จปั๊บแล้วก็มาชมในส่วนของกันนะครับนะ กันก็จะเป็นนะครับก็คือจะเป็นเหมือนกับแปะตังแล้วก็ผสมทองเหลืองนะครับบวกเงินนะก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ อ่าเป็นนะครับนะ อ่าเรียกว่ายิ่ง จับยิ่งใช้นะครับยิ่งเงานะยิ่ง เขาเรียกว่า ดูดีว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าดูดีนะครับที่สำคัญตรงกันก็จะเป็นจุดนะครับ ได้รวบรวมมวลสารสำคัญเอาไว้นะครับนะได้รวบรวมมวลสารสำคัญเอาไว้นะครับอย่างเช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับนะแผ่นตะกรุด อ่าแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ ผงนะครับนะต่างๆที่หลวงพ่อท่านได้ได้ปลูกเสกเอาไว้นะก็จะ ใส่ลงไปในนี่นะครับที่กันนะพอใส่เสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะครับนะส่วนตรงนี้จะมีไม้ ล็อกอยู่เช่นเดียวกันนะครับนะที่ท่านมองเห็นอยู่นั้นก็จะเป็นตะกรุดนะครับโผล่มานิดนึงนะอ่านี่นะ อ่านี่นะครับเป็นอย่างนี้ นะเรียกว่า เต็มไปด้วยความงดงามเต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่านะครับพยายามจะให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมแบบนะครับ ฉะฉานนะ อ่านี่นะครับนะ อ่าสำหรับด้ามนะครับสำหรับด้ามก็จะเป็นไม้ชิ้นเดียวกันนะเป็นไม้ต้นเดียวกันนะครับนี่พยายามให้ดูให้เห็นนะครับ อ่าเรียกว่าเต็มไปด้วยนะครับนะ ความงดงามจริงๆมีดเล่มนี้นะ อ่านะครับนะ อ่าตรงด้ามก็จะมีรอยนะครับนะเป็น อ่าเขาเรียกว่า จุดนะครับนะเหมือนกับผุนะเป็นรอยผุนะครับ อ่าก็จะมี ร่อนหลุดนะครับไปบ้างนะไปบ้างก็เป็นเรื่องปกติอันนี้แหละเขาเรียกว่าเสน่ห์นะครับนะเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาตินะ เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะ อ่านี่นะ พยายามจะให้ดูนะครับในส่วนของ ทุกจุดทุกที่นะครับนะพยายามจะให้ชมนะครับเอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาทั้งหมดก็ยี่สิบสองกับยี่สิบเอ็ดวินาทีก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับก็ ติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาที่หลังไมค์ได้นะครับที่หลังไมค์ก็ด้วยเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นี่แหละนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็เรียกว่าในทุกๆคำถามนั้นนะ Nakarin มีดหมอก็มีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ